สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาจารย์จักษุทิพย์พยากรณ์นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะไม่ได้มาพยากรณ์ดวงชะตาแต่จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติองค์เทพนะครับอาจารย์
ค่ะ อืม ใช่ ใช่ใช่
และเทพองค์แรกที่เราจะ นำมาเล่าในวันนี้ก็คือองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับเทพเจ้า
หลวงพ่อพิฆเนศนะคะ
แห่งความสำเร็จนะครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่แต่วันนี้ก็ก่อนจะเข้าเรื่องนะ
ครับ
ในคลิปเนี่ยอาจจะเห็นมืดๆหน่อยเนาะหน้าเราจะมืดๆหน่อยนะแบบ
ใช่
location ก็แปลกๆเพราะว่าวันนี้อาจารย์กับน้องแชมป์นะมาถ่ายนอกสถานที่ก็เลยมาถือโอกาสมาทานกาแฟทาน
ครับ
ขนมเบเกอรี่ที่นี่ด้วยนะคะชิลๆนะว่า
อร่อยมาก
อร่อยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่ แถวๆจังหวัดนนทบุรีนะคะอยู่ ซอยวัดลาดประดุก ยังไงก็ฝากร้าน นี่นะคะ Coffee Weekend ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะเพราะว่ามันจะมืดเพราะว่าเราถ่ายย้อนแสงเพราะว่าวันนี้ฝนตกไง
อ่า ใช
ห่น้าเราสองคนก็จะมืดๆหน่อยนะคะ <laughs> แต่ก็ไม่น่ามีประเด็นเนาะ
ครับ อืม ก็ไม่เป็นไรบางท่านไม่ได้ดูคลิปวิดีโอฟังเสียงอาจารย์
ใช่ยังไงก็ฝากมาอุดหนุนร้านคุณพี่เขาด้วยนะคะกาแฟกับขนมอร่อยมากแล้วก็
ครับ
เป็นสปอนเซอร์ให้เรามานั่งถ่ายอยู่ตรงนี้
อ่า
<laughs> นะคะฝากร้านไว้ด้วย
บรรยากาศดีนะครับอาจารย์
ใช่ใช่บรรยากาศดีมากเลยแต่วันนี้ฝนตกนิดนึงมันก็เลยแบบไม่มีแสงนะแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นอุปสรรคต่อการชมคลิปของเรานะคะ
ครับ
<laughs> เพราะว่าในช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่จะมีเป็นวันเกิดขององค์พ่อพิฆเนศเป็นใช่ใช่อาจารย์กับน้องแชมป์ก็เลยอยากจะมาเล่าประวัติขององค์พ่อก็เลยจะทำรายการนี้ขึ้นมาเป็น
<laughs> ครับ พระพิฆเนศจตุรถีนะครับ
EP ไปแต่ก็จะมีประวัติองค์เทพอื่นๆมาให้เพื่อนๆ
ครับ
ได้รับชมด้วยเพราะว่าหลายคนน่ะ
ได้รับชมได้รับฟังนะครับ
ก็อาจจะรอเรามานานมากแล้วเนาะ
ครับรอจนเรียกได้ว่าเลิกรอแล้วก็มี เหนื่อยใจกับอาจารย์ต้องมารุ้นว่าเมื่อไหร่จะมาเพราะฉะนั้นยังไง
ลุ้น
ต้องอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยเพราะว่าอะไรกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับผม
น้องแชมป์อยากรู้อะไรคะเพื่อนๆอยากรู้อะไรเอ่ย
ก็คืออยากรู้ว่า องค์พ่อพระพิฆเนศเนี่ยกำเนิดมายังไงครับอาจารย์
จะเอาตำนานหลักหรือตำนานรองดีล่ะคะ
อุ๊ยมีหลายตำนานเหรอครับอาจารย์
<laughs> มีเยอะมากมีเยอะมากแต่ว่าในไทยอ่ะ
ครับ
ที่เป็นตำนานหลักๆเลยนะที่ทุกคนพื้นๆจะรู้เลยก็คือว่าองค์พ่อพิฆเนศกำเนิดมาจากพระแม่ปารวตี
ครับ
นะหรือว่าพระแม่สตรีนี่เองนะคะหรือพระแม่อุมาท่านมีหลายชื่อนะ
ครับ อืม
แล้ว การกำเนิดเนี่ย ทุกคนถ้าเคยอ่าน Google เคยศึกษาประวัติดูแล้วอาจจะเกิดจากแบบกัน
ครับ เหงื่อใครนะครับของพระแม่
ใช่เหงื่อใครขี้ใครพระแม่ก็แบบว่าขัดออกมาปั้นปั้นอะไรอย่างนี้
ครับ
แต่ในหนังอินเดียหนังพาตะน่ะ
ครับ
เขาก็จะเอาดินมาปั้น
อืม
เอาดินมาปั้นอันนี้มันก็ แล้วแต่ตำนานแต่ว่าใน Google หรือ Wikipedia ที่เราหากันได้นั่นน่ะ
ครับ
เป็นพื้นหลักที่เรารู้กันมา10 ปี 20-30 ปีก็คือว่าถูขี้ไคลออกมาปั้น
อ่า ครับ
เพราะว่าการ ที่ให้กำเนิดพระพิฆเนศเนี่ยเพราะว่าท่านเหงา
อ่าครับ
เหมือนว่าลูกๆก็โตกันหมดแล้วอย่างนี้ไง
ครับ
แบบว่าองค์โตที่เป็นพระขันธกุมารน่ะ
ค่ะ ครับ
ใช่ไหมท่านก็แบบไปอยู่ทางออกรบไปอยู่ทางตอนใต้องค์พ่อศิวะก็ส่งไปตรงนั้นตรงนี้ทีนี้เหงาก็ไม่รู้จะทำยังไงอีกคนนึงก็ในตำนานก็บอกว่าจะมีอโศกสุนทรี
ออกรบ ครับ ครับ
ที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมอันนั้นก็อาจจะแต่งงานไปแล้วเงี้ยท่านก็อยู่คนเดียวเหงาๆใช่ไหม
อืม ครับ
อยู่ที่เขาไกรลาสท่านก็เลยแบบปั้นขึ้นมาถูขี้ไคลแล้วก็ปั้น เวลาส่งน้ำก็ปั้นปั้นปั้นก็เสกอะเทวดาเสกได้
ครับ
ก็เลยเสกแล้วก็ใช้พลัง ข้างในหรือว่าพลังวิเศษอะทำให้องค์พระคเนศอะมีชีวิตขึ้นมา
ครับ
ก็กลายเป็นเด็กแบบน่ารักน่ารักแต่ยังไม่ได้มีพระเศียรเป็นช้างนะ
ครับ
ก็ยังเป็นปกติเหมือนเราอันนี้ก็คือเป็นต้นกำเนิดแรก
ครับ อืม
อันนี้ในหนึ่งตำนานที่เป็นตำนานหลักเลย
แล้วทีนี้อะครับอาจารย์อันเนี้ยเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะคงได้ฟังประวัตินี้มาซะส่วนใหญ่แล้วมีประวัติ
อ่า
แบบเป็นตำนานอะไรที่แปลกๆที่คนอาจจะยังไม่รู้บ้างไหมครับอาจารย์
อืมถ้ามีแปลกๆนะ
ครับ
ก็จะมีของเขาเรียกว่าลัทธิเชนหรือศาสนาเชนอะไรแบบเนี้ยนะที่เขาจะบอกว่าพระพิฆเนศในตำนานของเขาเป็นยักษ์
ครับ อ่า
เป็นยักษ์ที่เฝ้าประตูทวารบาลหรืออะไรแบบเนี้ยก็มีอันนั้นก็จะเป็นแปลกๆออกไปอย่างนึงหรือก็จะมีตำนานแบบอีกตำนานอื่นนะที่เขาเขียนขึ้นมาบอกว่า
ครับ
เหมือนประมาณว่าพระศิวะกับพระแม่อุมา ท่านไปไหนก็ไม่รู้แหละสักอย่างหนึ่งแล้วท่านก็เห็นช้างอ่ะกำลังแบบ
ครับ
featuring กัน
<laughs>
<laughs>
อ่า
แล้วท่านก็เลยแปลงกายร่างท่านอ่ะ
ครับ
เป็นแบบนั้นเป็นแบบเป็นช้างบ้าง
ครับ อ๋อ
แล้วก็
อ่า
featuring กัน
ครับ
แล้วก็เลยกำเนิดมาเป็นพระคเนศ
ครับ อ๋อครับ
แบบนี้ก็มีอย่างเงี้ย
ก็มีหลายความเชื่อหลายตำนานนะครับ
อืมใช่มีอะไรแบบแปลกๆพิสดารที่แบบว่าเราไม่รู้ก็มี
ไม่รู้ ครับ
แต่อันนี้ก็ เอาเป็นว่าเอาประมาณเท่านี้ง่ายๆ
ครับ
แต่ก็คือว่า คนเราจะรู้แล้วโดยเหงื่อใครอันนี้เป็นเบสิกมากเป็นตำนานหลัก่
ใช
นอกนั้นก็จะเป็น จิ๊ดจิ๊ดจอดๆไปอะไรประมาณนี้นะคะแต่ละพื้นที่เขาก็จะมีเรื่องเล่าการกำเนิดของเขาอ่ะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
บางพื้นที่ก็จะบอกว่า พระพิฆเนศเกิดมาจากพระศิวะโดยตรงก็มี ก็มีนะ
ครับ
แล้วก็บางตำนานก็จะบอกว่าเกิดจากพระแม่ปารวตี คนเดียว
คนเดียว
บางตำนานก็บอกว่าเกิดจากการ featuring ของเทพสององค์
อ่า
แล้วก็เกิดมาเป็นพระคเนศก็มีมันก็จะมีแบบหลากหลายในความเชื่อนะที่พวกเราได้รับรู้
ครับ อ่า
นะคะ
แล้วทีนี้ล่ะครับพี่ๆที่ได้ฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ย
อืม
เคยได้ยินประวัติหรือตำนานไหนที่มีแปลกกว่านี้ไหมครับลองแบบคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะเพราะว่าบางทีอ่ะด้วยความที่เราก็หลายตำนานเราก็ไม่รู้ทั้งหมดว่า
อืม มันหลายตำนานไง ใช่ ใช่มันหลายตำนาน
เป็นยังไงบ้างนะครับ
เท่าที่อาจารย์สืบค้นมาได้อะไรอย่างนี้นะ
ครับ
ก็เป็นประมาณนี้แต่เราไม่รวมที่แบบว่าครูบาอาจารย์บอกต่างหากนะนี่ไม่ขอเล่าเดี๋ยวจะหาว่าเราเป็นทิลิตนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้อาจารย์ก็ขอเอาที่พอที่เขาเขียนออกมาแต่จริงของอาจารย์ก็เขียนออกมาได้นะแต่แบบไม่เอาดีกว่าเราขอ
<laughs> อืมไม่ได้อาจารย์ ครับ ไม่เอาดีกว่า อุบไว้เก็บไว้ดีกว่า
อุบไว้เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกเรา
ครับเอาเป็นว่าถ้าเขาเรียกว่าคนที่ปฏิบัติถึงขั้นแล้วอ่ะ
จะรู้เอง
จะรู้ด้วยตัวเองนะครับ
จะรู้เอง ใช่ใช่เนาะ
ทีนี้มาถึงไพ่ที่อาจารย์วาง ตรงนี้บ้างครับเป็นเศียรองค์พ่อพระพิฆเนศอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่อันนี้นะคะในของอาจารย์น่ะที่ใช้อยู่ปัจจุบันแล้วใช้ครอบครูนะคะยังใช้อยู่นะเศียรยังใช้อยู่นะคะ
ครับ ครับ
เนี่ยก็จะมีทั้งหมด8 เศียร
แปดเศียรนะครับ
8เศียรนะคะแล้วก็เอามาทำเป็นลงในไพ่หัวโขนไพ่เศียร108 ของอาจารย์นะคะแต่เศียรพวกนี้ยังใช้ได้อยู่จริงนะคะแล้วก็ครอบครูให้ลูกศิษย์น้องแชมป์ก็เคยได้ครอบเนาะ
ครับ ครอบครู ครับเคยครอบอยู่ครับ
น้องแชมป์ก็เคยได้ครอบองค์พ่อพิฆเนศเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะเริ่มแก่ๆแล้วก็จะไม่มีแรงที่จะครอบให้ใครแล้วนะถ้าจะครอบนี่ก็โหคือการครอบเศียรมันไม่ใช่ง่ายเหมือนที่เขาทำกันเอามาสวมจึ๊กแล้วก็มาบาดจึ๊กจึ๊กมันไม่ใช่
<laughs> ครับ
เลยอันเนี้ยคือแบบไม่ใช่เลย
มันต้องถ่ายพลัง
ใช่
อะไร
ใช่เพราะว่าเศียรพวกเนี้ยทั้ง8เศียรเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะเป็นเศียรมรดกตกทอดของพระพี่ชายอาจารย์
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นสมัยก่อนนะที่สื่อมันยังไม่ดังนะก็คือว่าพระเนี่ยท่านก็จะครอบเศียรเป็นหลักอยู่แล้วพราหมณ์พุทธนี่มันกลืนกันไม่ลง
ครับ ครับ อยู่คู่กัน
ใช่แล้วทีนี้แบบท่านครอบใช่ไหมท่านก็สอนอาจารย์มาอีกทีว่าเวลาครอบเนี่ย
ครับ
คือเราจะต้องปฏิบัติแบบถือศีล8ศีล10อะไรตามที่ท่านบอกท่านสั่งแล้วก็คือก่อนครอบมันก็ต้องมีพลังใช่ไหมแบบเทวดาลงมาที่เศียรเราต้องเอาเศียรมาครอบหัวเราก่อน
ครับ ครับ
เหมือนเราบูชาครู
ครับ
แล้วพลังอ่ะเวลาเราจะไปอย่างอาจารย์ครอบน้องแชมป์อย่างเงี้ยก็ต้องแบบเอาไปครอบแล้วพลังที่เหมือนเทวดาให้เราอ่ะมันก็ต้องดัน
ครับ ครับ
จากตัวของอาจารย์อ่ะผ่านเศียรแล้วไปเข้าตรงนั้นนะ
อืมครับผม
แบบเหมือนประสิทธิ์ประสาทให้ในหลายๆอย่างอะไรประมาณนี้จากครูที่เป็นคนที่เป็นอาจารย์นี่แหละ
ครับ
ประสิทธิ์ให้แล้วก็เทวดาอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่จะมาแบบว่าวางจึ๊กจึ๊กจึ๊กเหมือนเขาทำกันอีกก็ไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยมัน
ครับ
พูดกันยากนะเดี๋ยวสมัยนี้มันเกลอไปหมดจนแบบ จน
ไม่ได้อาจารย์เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราโจมตีเขา
ก็คือแบบว่าอยากจะบอกให้ทุกคนเข้าใจไง
<laughs> ครับ
แล้วบางทีเศียรน่ะ เป็นเศียรกระดาษใช่ไหมบางทีก็เขาก็เขียนยันเขียนอะไรไว้ข้างในนะคะก็จะบอกทุกคนว่าอย่าไปครอบมั่วๆอย่าไปครอบมั่วๆนะคะเนี่ยเดี๋ยวให้น้องแชมป์ถูชูให้ดูทีละใบ
ครับ อืม ครับ ครับผม ระหว่างนี้นะครับ
อันนี้เป็นพิฆเนศธาตุไฟธาตุไม้
อ่า ธาตุอะไรครับอาจารย์
อันนี้สีขาวใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับอาจารย์อืม
อันนี้ธาตุลม อาจารย์ก็ให้ความหมายเป็นธาตุลมสีขาว
ครับผม ครับ
ธาตุดิน
อืม โห
อันนี้ธาตุทองธาตุทองนะคะ
เสียงนี้สวยมาก ครับ อันนี้อู้ธาตุอะไรครับอาจารย์
อันน
หรือี้ว่าเป็นปาง
อาจารย์ให้นิยามเป็นปางแบบเสียงา
ครับ
สู้รบว่าปางเสียงาแล้วเอางามาเขียน
คัมภีร์ใช่ไหมครับ
คัมภีร์ มารจนาคัมภีร์พระราช
ครับผม
งาที่หักอ่ะ
ครับ
แล้วอันนี้จะเป็นปางประทานพรธรรมดา
อืม
อันนี้เนี่ยสองอันจะเป็นเศียรเก่ามากเลย
ครับ
จริงๆอ่ะเศียรสีแดงอันเนี้ยมีอีกเศียรหนึ่ง
ครับ
มีสองเศียรกับที่น้องแชมป์ถือเนี่ยเป็นเศียรที่เก่าแก่มาก สามเศียร
ครับ
คือทรงเนี้ยไม่มีใครทำแล้วจริงๆองค์ที่หน้าสีชมพูเนี้ย
อืม ครับ
เมื่อก่อนเป็นสีแดงนะ
อืม
แล้วอาจารย์ก็ลอกหน้า
ครับ
ลอกว่ามันหน้ามันแตกไงเขาเรียกหน้าแตกเวลาเศียรมันไม่ใช่หน้าแตกอื่นนะก็คือเหมือนว่าสีมันเก่า
อ๋อ ร่อน อ่า
มันร่อนอาจารย์ก็เลยเก็บผงเอาไว้ทำแบบว่าเอาไปกดพระหรือทำมวลสารอะไรให้ปู่อะไรประมาณนี้
ครับ โอ้ ครับ
แล้วก็ท่านพ่อให้ทำเป็นหน้าสีชมพู
ครับ
ก็เลยวาดออกมาเป็นหน้าสีชมพูส่วนอีกสองเศียรสีแดงไม่ได้ทำซ่อมไม่ไหว ก็ยังเป็นหน้าสีแดงอยู่
<chuckles> ครับ <chuckles>
<laughs> แต่ทรงเนี้ยคือเก่ามากไม่มีใครทำแล้ว
ครับผม
นะคะ
อืม
โอเค ก็มีทั้งหมดที่อาจารย์ใช้อยู่ก็เป็นประมาณ8เศียรนะคะประมาณนี้นะคะ
ครับ
ที่อยู่ใน3สำรับของไพ่อาจารย์
พี่ อืม ครับ พี่ๆท่านไหนที่นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศหรือว่ายังไม่เคย นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศมาเลยเนี่ยได้เข้ามาเห็นคลิปเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะครับเพราะว่าท่านถือว่าเป็นปฐมแห่งเทพนะครับ
ใช่ใช่เป็นเทพแห่งความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่จะต้องบูชา แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยในคลิปต่อๆไปว่าทำไมท่านถึงเป็นปฐมแห่งเทพใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่ก็ฝากติดตามด้วยเพราะว่าเราจะทำออกมาเป็น EP ในแต่ละตอน
ครับ
เนาะที่ว่านี่อันนี้คือเป็นตอนที่แบบกำเนิดท่าน
ครับ
เดี๋ยวถัดไปก็จะมี ถัดไปอีกตืดตืดว่าท่านเป็นอะไรทำไมท่านถึงไม่มีหน้าเป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
นะคะแล้วมีอาวุธอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ เป็น EP ไป
เอาเป็นว่าตอนนี้อาจารย์ไม่มีแรงที่จะครอบเศียรแล้ว แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาเป็นแบบล็อกเก็ตนะครับก็สามารถติดต่อแอดมินได้ที่บ้านเขียวเลยนะครับผม อาจารย์จะดูจากดวงชะตาให้นะครับว่าท่านเหมาะ กับบูชาพระพิฆเนศปางอะไรนะครับจะดูจากพื้นดวงของแต่ละบุคคลให้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอาจารย์ยังไงก็ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ ฝากติดตามไปด้วยนะคะมาลุ้นระทึกกันว่า จะเป็น EP อะไรที่ใครอยากรู้ป่ะ
ระทึกเลยเหรออาจารย์ <laughs> หรือว่าเขาเรียกว่าพี่ๆท่านไหนอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับองค์พ่อพิฆเนศหรือว่าเป็นตอนไหนแบบเนี้ย
<laughs> เออใช่ request มา request มา
พูดคุยกันเข้ามาได้เลยครับเพราะว่าเราจะได้มาเล่าและตีแผ่แบบ
อืมใช่ ใช่จะได้มัน นำเสนอ
นำเหนอ
ให้เออนำเหนอ <laughs> อืม
<laughs> โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบายครับ